สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OV ER ทุกท่านครับผม ก็วันนี้นะผม ลังเลอยู่แต่ว่าผมก็ตัดสินใจเลยไปฟุตบอล AFC ครับผม คู่ระหว่างสิงห์เชียงรายเนี่ย เจอเทมปิเนสเนี่ย ซึ่งราคาของตัวนี้นะครับมัน เหมือนมันผิดปกติอะไรบางอย่างนะ เพราะว่ามันกระโดดข้ามช็อตไปเลย มันแปลว่าสิงห์เชียงรายน่าจะมีดีนะสำหรับนี้นะก็ สิงห์เชียงรายนะครับ วันนี้นะ ตอนที่เป็นราคาตั้งต้นเนี่ย ต่อครึ่งควบลูกนะ จ่าย 0.90 จ่ายต่ำ 0.85 และให้สิงห์เชียงรายชนะราคาพูนะ 1.70 พูเสมอ 3.50 และพูให้เทมปิเนสชนะ 3.65 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย เปิดมาที่ 2.75 นะ จ่ายสูง 0.91 จ่ายต่ำ 0.85 นี่คือราคาตั้งต้นของสิงห์เชียงรายนะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันหน้าหลักเนี่ยของ TS Score เนี่ย ให้สิงห์เชียงรายกระโดดไปต่อลูกควบลูกครึ่งนะ มันข้ามช็อตไปเลย และเปิด จะ ต่อลูกควบ แต่ว่าจ่ายน้ำ 0.95 จ่ายรอง 0.87 และราคาพูให้สิงห์เชียงรายชนะ 1.38 ให้พูเสมอ 4.35 และให้พูหลังบ้านชนะ 6.0 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยยังนิ่งอยู่ที่ 2.75 นะ แต่มีการลดน้ำเหลือ 0.85 และจ่ายสูงจ่ายต่ำ 0.95 ซึ่งราคาของบอลคู่นี้เนี่ย <coughs> มันผิดปกติตรงที่ว่า สิงห์เชียงรายเนี่ย จากครึ่งควบลูกเนี่ยเรทราคาพูชนะ 1.70 นะยังก้ำกึ่งนะยังว่าจะชนะหรือไม่ยังเป็นราคาที่ก้ำกึ่งนะแต่ภาษีก็ยังอยู่ที่สิงห์เชียงรายแต่ว่าลักษณะปัจจุบันเนี่ยของสิงห์เชียงรายเนี่ยที่ต่อไปลูกควบลูกครึ่งเนี่ย ซึ่งพูชนะ 1.38 เนี่ยซึ่งผมมองว่า น่าจะเอาจริงครับน่าจะเอาจริงแล้วสำหรับนัดนี้เพราะว่าสิงห์เชียงรายเนี่ย นัดที่ออกไปเยือนชอนบุคคุนไดมอเตอร์เนี่ยแพ้ 2-1 เนี่ย สิงห์เชียงรายออกไปเยือนเล่นไม่ออกเลยนะ เล่นไม่ออกเลยส่วนเทมปิเนสเนี่ย นัดแรกของมันเนี่ยก็ แพ้กัมบะโอซาก้าไป 0-2 ก็มีประตูครึ่งแรกเหมือนกันส่วนสิงห์เชียงรายออกไปเยือนชอนบุคคุนไดเนี่ยก็มีประตูครึ่งแรกให้เราเห็นเหมือนกันนะ ซึ่งบอลคู่เนี่ยผมมองว่าลักษณะการจ่ายค่าน้ำสูงต่ำเนี่ย เป็นตัวชี้วัดอีกหนึ่งตัวและการจ่าย ราคาแฮนดิแคปเนี่ยจากครึ่งควบลูกเนี่ย ไปลูกควบลูกครึ่งเนี่ยซึ่งมันกระโดดเป็นมันผิดปกตินะสำหรับคู่นี้นะ ซึ่งผมมองว่า ลักษณะการไหลอย่างนี้ผมว่ามีประตูให้เราเห็นนะครับผมคิดว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเอานะครับและเทมปิเนสโลเวอร์เนี่ยก็เอาเหมือนกันนะเพราะว่ามันแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่อ่ะคู่นี้เนี่ยส่วนราคาในเบ็ดเนี่ยที่ผมไปไล่ดูนะ ราคาในแบตเนี่ยของแฮนดิแคปเนี่ย365เนี่ย จากครึ่งครบลูกจ่าย 0.78 จ่ายรองน้ำล้นเลย และปัจจุบันเนี่ยไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งจ่าย 0.95 จ่ายต่ำ 0.90 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ย ราคาแบตหน้าหลักเนี่ยจาก 2.75 นี่ครับจ่ายสูงน้ำล้นจ่ายต่ำ 0.80 และปัจจุบันเนี่ยราคาสดปัจจุบันของแบต365เนี่ย ยังนิ่งอยู่ที่ 2.75 แต่มาจ่ายน้ำ 0.90 และให้รอง 0.95 ซึ่งลักษณะการจ่ายน้ำแบบนี้ บอลแลกหมัดครับผมคู่นี้บอลมีประตูให้เราเห็นแน่นอนครับส่วนราคาพูเนี่ย จากที่ให้เจ้าบ้านชนะ 1.67 เนี่ยของแบต365เนี่ยตอนนี้นะขยับมาที่ 1.40 และพูเสมอเนี่ยจาก 3.75 มาพูเสมอ 4.33 และให้พูหลังบ้าน 4.33 ชนะ ไหลขึ้นเป็น 7.00 ซึ่งถ้าเราดูลักษณะพูตรงนี้ทั้งราคาเปิดและราคาปัจจุบันเนี่ย ซึ่งเจ้าให้ความสำคัญกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับว่านัดนี้มันเอานะครับผมบอกเลยว่ามันน่าจะเอาเต็มที่นะครับกับเรทราคาตรงนี้ และวันนี้เนี่ย ของสิงห์เชียงรายเนี่ย ราคาเนี่ยสกอร์สูงแรกเนี่ยตอนแรกมันเปิดมาที่1ลูกจ่าย 0.69 ก่อนช่วงบ่ายโมงอ่ะมันก็ไหลมาเรื่อยๆจนถึง6โมงจ่าย 0.70 ให้ลอง 1.11 ให้ลองน้ำล้นๆเลยและปัจจุบันเนี่ยดีดราคาขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วครับ จ่ายสูงครึ่งแรกนะลูกควบลูกครึ่งจ่ายต่ำ 0.70 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย จากปปเนี่ยจ่าย 0.86 เนี่ยและขยับให้จากปป 0.86 ให้ลอง 0.90 ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2และปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ไหลเป็นครึ่งลูกและให้สิงห์เชียงรายต่อครึ่งลูกและแฮนดิแคปครึ่งแรกและให้ลอง 0.85 ซึ่งลักษณะของบอลคู่นี้เนี่ย ด้วยกันมันแพ้กันมาทั้งคู่เนี่ยและจากเหรียญราคาพูแรกและพูปัจจุบันและราคาแฮนดิแคปแรกและราคาปัจจุบันซึ่งมัน ไหลไปในทิศทางที่ดีนะแต่ว่าของแฮนดิแคปเนี่ย ไหลกระโดดเนี่ยซึ่ง ผมมองว่าคู่นี้ มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจครับกับเรทราคาตรงนี้ ซึ่งผมมองว่ามีประตูกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนสำหรับคู่นี้ครับ ก็วันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับผมเตะเวลา 3 ทุ่มถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ @45over ที่เดียวเท่านั้น @45over ที่เดียวเท่านั้น รับรองกลุ่มนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนครับสุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ